สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot69 กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนนะคะ เป็นหัวข้อที่ว่าสำหรับความสัมพันธ์นะคะที่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบนะคะไม่พูดความรู้สึกกันนะ มาดูความรู้สึกของเขานะเป็นยังไงนะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งแท้ที่จริงแล้วความรู้สึกเป็นอย่างไรด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่เป็น long term นะคะ หรือตอนนี้มีปัญหากันอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ การสุ่มไพ่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคนนะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์นะนำทางได้นะคะ ไม่เอาไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคนคนนั้นตอนนี้กันเลยนะคะว่าเขาเป็นอย่างไร คนคนนี้ไพ่ The Magician โอ้หมายเลข1มาเลยนะคะ คนคนนี้ตอนนี้มีความพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะอาจจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้การศึกษาการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะมันมีการพัฒนาในพลังงานของเขานะคะไพ่ The Magician นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกได้ถึงว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพมากนะคะ คืออันที่จริงแล้วอะถ้าเขาต้องการที่จะทำอะไรอะเป็นคนที่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ง่ายนะคะ คนคนนี้นะ9ถ้วยค่ะ โอ้โห เป็นคนที่มีความสุข ตอนนี้เหมือนคนคนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกเติมเต็มนะ รู้สึกมีความสุข รู้สึกอิ่มฟูนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือสถานการณ์บางอย่างได้ถูกจัดการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะมีความสบายอกสบายใจกันเลยทีเดียวนะคะ พลังงานของเขาไพ่ The World ว้าว เขาอาจจะเป็นคนทางไกลจากคุณต่างชาติต่างภาษา มีความแตกต่าง หรือแม้แต่ว่าคนคนนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางนะการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตอนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการพูดการเจรจานะ เก่งภาษา เก่งหลากหลายด้านเลยนะ The Magician ขึ้นใบแรกเลย แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะกำลังเดินทางอยู่ต่างประเทศหรือทำงานอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือต่างที่ก็ได้นะ ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ โอ้คนคนนี้เป็นคนอัธยาศัยดีนะ พูดจาดีละมุนละม่อมนะคะ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์แบบศิลปินหน่อยอะศิลปินศิลปะเนี่ยนะคะ คือเขาจะทำอะไรด้วย ความชอบเป็นหลักนะ ด้วยใช้ใจอะใช้ใจในการนำทางเป็นหลักนะ คนคนนี้จะไม่ใช่คนที่ใครจะสามารถไปบงการหรือสั่งให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำได้ สิ่งที่เขาทำมันต้อง มาจากความรู้สึกของเขาที่อยากจะทำจริงๆนะคะ เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ ชอบมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะ หวังดีกับคนอื่นเสมอนะคะ คนคนนี้นะ ไพ่ของเขาเป็น9ถ้วยอะ่ะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ อันที่จริงแล้วอะ่ะ The World ด้วยอะ่ะนะ พลังงานของเขาคือดีมากๆเลย ขออีกใบหนึ่ง ไพ่7ไม้นะคะ เหมือนมี ความพยายามกับบางสิ่ง อ่ะโอเค ตอนนี้นะสิ่งที่คนคนนี้คิดอยู่ในหัวอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือ เขากำลังใช้ความมุมานะนะอุตสาหะ หรือใช้ความสามารถของเขา ที่มี พยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์เร่งด่วนบางอย่าง หรือการเข้าหาใครสักคนหนึ่งก็ได้ในเรื่องของความรักเนาะ <laughs> มีอารมณ์ประมาณว่าถ้าจะเข้าไปจีบใครอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนตั้งใจมากๆนะคะ หรือถ้าหากเป็นความสัมพันธ์ที่แม่หมอพูดนะว่าคุณกับเขามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าตอนนี้นิ่งๆนะ นิ่งๆ ที่จริงแล้วคนคนนี้กำลังคิดวิธี เข้าหาใครสักคนนะ หรือตามง้อใครสักคนอยู่ในตอนนี้ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือก็ได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะ คือบางทีคนคนนี้อยู่คนเดียวเขาก็ไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรอก เพียงแต่ว่า ถ้าเขาได้รักใครเหมือนที่บอกนะ เขาจะทำอะไรด้วยใจรักไง รักใคร หรือมีคนรักเนี่ย เขาจะทุ่มเท แล้วก็พยายาม อย่างมากนะคะ กับคนคนนั้น เรื่องทุกข์ร้อนของคนรักก็คือเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นการพยายามคิดวิธีช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดู ทางฝั่งคุณหน่อยนะ ขอดูพลังงานทางฝั่งคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ระหว่างคุณและเขาได้นะ แม่หมอเช็คพลังงาน นิด ไพ่อัศวินถือเหรียญนะ ตอนนี้เหมือนคุณ กำลังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หรือกำลังมีการแบบวางแผนให้รอบคอบนะรัดกุม ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ หรือสิ่งที่ค้างคาไว้ กำลังมีการดำเนินเรื่องสานต่อนะในสิ่งที่คุณอาจจะติดค้างมานานบางคนก็อาจจะเป็นการงานนะคะที่ รอการเริ่มต้นสานต่อนะคะหรือเป็นเรื่องการเงินที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากๆนะคะ เนี่ยไพ่แปดไม้เป็นเรื่องของการงานนะคะสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้นะ การสื่อสาร ด้วย ความเข้าใจหรือด้วย ความชอบอะนะบางคนคุณอาจจะมีงานอดิเรกบางอย่างที่เป็นความชอบของคุณนะคุณอยู่ตรงนั้นคุณทำสิ่งนั้นแล้วคุณมีความสุขมากๆไพ่ห้าถ้วยแต่ลึกๆแล้วคุณมีความ ผิดหวังนะกับบางสิ่งอยู่อะ หรือมีความน้อยใจหรือมีความแบบไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ หรือเป็นกับเขานั่นแหละหรือเปล่านะ บางคนก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นอารมณ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้ที่จะมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะมากระทบใจของคุณความรู้สึกของคุณมันจะทำให้คุณแบบ แตกสลายได้ง่ายมากๆนะคะสังเกตตัวเองดีๆนะ เนี่ยไพ่หกดาบ มีความเหินห่างบางอย่างนะที่คุณอาจจะรู้สึกว่า บางสิ่งอย่างมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมนะบางคนก็ ลึกๆแล้วเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละกับคนคนนี้นี่แหละนะคู่ที่มีประเด็นกับคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงความที่เขามี การเปลี่ยนไปคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิม เขาไม่ดูแลไม่ใส่ใจคุณเหมือนเดิมเอาทำไมเป็นซะอย่างนั้น <laughs> ทำไมแตกต่างจากเขาจัง โอ้เนี่ยไพ่ The Devil คุณคิดเยอะน่ะบางคนก็เป็นในเรื่องของงานด้วยหรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่างที่ มันทำให้คุณสับสนน่ะนะ The Devil อ่ะบางทีอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณนะที่ เหมือนทำให้คุณช่วงนี้แบบอ่อนไหวเป็นพิเศษ สถานการณ์บางทีอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะซึ่งที่ผ่านมาคุณก็อาจจะเคยเจอจากเขา มาแล้วก็ได้หลายๆรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามัน หนักหน่วงเป็นพิเศษนะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างมา หน่วงทวงใจของคุณทวงความรู้สึกของคุณทำให้คุณแบบ อาจจะมี ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นไปในแง่ลบได้ในความสัมพันธ์นะคะ แค่เขาแบบอาจจะมีการเงียบไม่มีเวลา นะช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งไม่มีเวลาหรือไปพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณก็อาจจะคิดว่าเขาเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นก็ได้นะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดที่มันจะไปในทิศทางลบนิดนึงนะแม่หมอขอบอกนะบางคนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอาการที่แบบก่อนมีประจำเดือนนะอารมณ์หญิงอะนะช่วงนี้มันจะอาจจะเป็นอารมณ์หญิงหน่อย นะหรือว่าเนี่ยมันมี ปมอ่ะบางคนอาจจะเคยมีปมในอดีตจากเขา เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจหรือเคยมีภาพจำที่แย่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่จากเขามาก่อน และมันยังตามหลอกหลอนคุณ ต่อให้ตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนตัวเองแล้วเป็นคนที่ดีขึ้น แต่คุณก็ยังรู้สึก กลัวอยู่ลึกๆ นะคะให้ปล่อย พยายามปล่อยไปนะ อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีทำแต่สิ่งที่ดีๆถูกต้องทำทุกอย่างมาดีพอแล้ว ยังไงนะคะ มันก็จะดียังไงผลตอบแทนมันก็คือดีเสมอนะคะปลูกอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะปลูกข้าวก็ต้องได้ข้าวนะคะ ใต้สำรับเป็น10ไม้เท้านะ งานหนัก บางคนคุณอาจจะ ยุ่งกับงานหรือเครียดกับเรื่องงาน งานเยอะงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อน แล้วก็อาจจะพาไปถึงสุขภาพร่างกาย แล้วก็สภาวะอารมณ์ที่อาจจะทำให้เครียดได้ง่าย น้อยได้ง่าย แตกสลายได้ง่าย คุณอาจจะต้องการเวลาพักผ่อนแหละนะคะ ให้คุณอยู่นิ่งๆทำสมาธิหาเวลา อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะ อันนี้คือการแนะนำของแม่หมอนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอล้างไพ่แล้วก็จะ มาดูความรู้สึกของเขานะ ในช่วงสถานการณ์ที่คุณกับเขามีการนิ่งๆกันนะ หรือห่างเหินห่างไกล ทางความรู้สึก หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ใส่ใจคุณอะไรอย่างเงี้ย นะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ มาดูอารมณ์ความรู้สึกมุมมองของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ แม่หมอขอขอบคุณนะคะทุกคนนะที่ ให้การสนับสนุนนะชื่นชมติดตามรับชมคลิปของแม่หมอทุกคลิปนะอุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะ รู้สึกว่า น่ารักนะคะ <laughs> ลูกดวงนะคะช่องนี้น่ารักมากนะ มาดูกัน ไพ่ Justice คนคนนี้เหมือนมี ความคิดที่ จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการทำให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนแหละนะ คือถ้าก่อนหน้านั้นเขาลังเลตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใบต่อไปกันว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ แต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้แบบ มั่นใจในตัวเองแล้วชัดเจน แล้วว่าจะ ทำอย่างไรนะคะ เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในคนลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะธาตุลมนะกุมมิถุนหรือว่าตุล The Hangman นะคะ โอ้ The Hangman เขาตัดสินใจ มีความคิดที่จะทำอะไรเนี่ยกับสถานการณ์ตอนนี้ อัศวินถือดาบ แม่หมอรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้ที่อาจจะไปมีการ ทำอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นการหยุดชะงักการกระทำของเขานะคะ หรือว่าคุณอาจจะเคยมีคำพูดอะไรให้เขาหรือเปล่าว่า รอดูสถานการณ์รอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ รอดูก่อนอะไรแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดอะมันคือ ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณล้วนๆนะคะ เขาจะทำในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละเพียงแต่ว่า เหมือนจะเป็นตัวของคุณเองหรือเปล่าที่ตอนนี้ไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวของเขาแล้วก็อาจจะมีการแสดงออก ที่ค่อนข้างจะ คลุมเครือกับเขา <laughs> ซึ่งถามว่าคนคนนี้คิดอะไรเขาชัดเจนนะว่าเขาต้องการอะไรอะแต่ว่า มันเป็นตัวของคุณน่ะที่ทำให้เขาแบบต้องหยุดการกระทำหรือความคิดนั้นก่อนนะคะ บางคนอาจจะผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้วแหละนะคือก่อนหน้ามันมีการหยุดชะงักหรือว่าคิดทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือทั้งสองนะที่มีการคิดทบทวนในความสัมพันธ์ว่าการที่คุณกับเขาคบกันน่ะ มันดีหรือมันแย่นะ จะดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็น ช่วงเวลาที่คุณกับเขาค่อนข้างจะอยากจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์แหละนะเหมือนไม่อยากที่จะแบบ รออะไรมากแล้วอะแต่ว่ามันมีการหยุด ถ้าใครที่ผ่านสถานการณ์นี้มาต่อไปนี้เหมือนคนคนนี้จะมีการลงมือทำแหละนะคะเพราะว่าอัศวินถือดาบมันคือรวดเร็ว ถ้าคุณกับเขาตอนนี้มีการนิ่งเงียบกันคนคนนี้มีความคิดที่จะทำ สิ่งที่ เรียกว่าชัดเจนให้คุณได้เห็นแบบรวดเร็วเลยนะคะ เขาจะมาแบบเร็วมากคือคนคนนี้ถ้าช้าก็คือช้าช้านะคะ แต่ถ้าคิดได้มั่นใจแล้วเขาจะแบบรีบทำ ชัดเจนเลยนะคะ The Hermit ไพ่ The Hermit <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แปลกเนาะคือ เนี่ยเห็นไหม คนคนนึงจะทำแล้วอีกคนคนนึงหยุด พออีกคนนึงจะทำก็หยุดอีก มันมี บางคนนะคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันมากในเรื่องของอุปนิสัยการกระทำความคิด เหมือนคนที่ต่างขั้วมาอยู่ด้วยกันเลยนะคะเหมือนคนใจร้อนกับใจเย็นมาอยู่ด้วยกันนะคะอีกคนนึงมีความรวดเร็วกระฉับกระเฉงว่องไวนะทำคือทำแต่อีกคนนึงคิดละเอียดรอบคอบต้องคิดต้องดูสถานการณ์ต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะ นี่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้บางครั้งบางทีก็ เหมือนจะมีปัญหา ในความคิดนะในความคิดของทั้งสองฝ่ายด้วยบางทีนี่คุณกับเขาเนี่ยคิดเหมือนกันด้วยนะคะว่า พอแบบ มันจะไปด้วยกันได้ไหมนะ จะเอายังไงบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเหมือนกันมากๆเหมือนกันใช่จนแบบทำอะไรก็เหมือนกันคิดจะทำอะไรก็เหมือนกันคือตรงกันไปหมดอ่ะ อีกคนนึงหยุดอีกคนนึงก็หยุดอ่ะมันไม่มีความแบบ เป๊ะใน การจัดวางลำดับอะนะมันทำให้อยู่ดีก็อาจจะมีปัญหากันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้คิดจะทำอะไร The Hermit แม่หมอรู้สึกว่าเขา มีการคิดมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ นะ แล้วก็คิดออกแล้ว8ถ้วย <sighs> คิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไร Queen of Pentacles โอเค แม่หมอ สรุปให้จากหน้าตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่เขาคิดก็คือให้เวลาคุณค่ะนะ เหมือนจะเป็นตัวของคุณเองนั่นแหละที่ต้องการเวลาเขาก็จะให้เวลาคุณได้คิด เหมือนเขาจะเว้นระยะให้คุณ ได้แบบใช้เวลากับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์แม่หมอได้ยินคำว่า น่าจะเป็นตัวของคุณเองนะที่ต้องคิดเยอะเพราะสำหรับเขาอ่ะเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย สิ่งที่เขาพูดมา ทำมาก่อนหน้ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรคุณรู้อยู่เต็มอกแต่ว่า คุณนั่นแหละที่แบบมีความ ลังเลไม่แน่ใจ นะคะ หรือบางครั้งบางทีก็อาจจะแบบห่างเหินเมินกับเขาคืออันเนี้ย The Hermit แม่หมอคิดว่ามันอาจจะเป็นอุปนิสัยบางอย่างของเขาอะที่คุณรู้สึกรับไม่ได้ด้วยนะเขาอาจจะมีอารมณ์สุนทรีเนาะ อยู่ดีก็มีโลกส่วนตัวสูงของเขาอะ ที่คุณไม่สามารถเข้าถึงหรือยุ่งกับเขาไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะมันเลยทำให้คุณก็ ไม่แน่ใจว่าไปต่อกับเขาได้หรือเปล่าแล้วมีการเว้นระยะแล้วก็คิด ทบทวน ถ้าถามว่าคนคนนี้คิดยังไงกับคุณเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ เนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจของเขานั่นแหละควีนถือเหรียญคุณเป็นควีนนะเป็นคนที่ เขาก็ยังมีความหนักแน่นมั่นคง ว่ารู้สึกยังไงก็คือรู้สึกอย่างนั้นนะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะถ้าเขาเป็น The Hermit เนี่ยThe Hermit เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงก็จริงนะก่อนหน้านะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะมีคุณมาเหมือนกันเนาะ เนี่ย ตอนนี้เหมือนเขาคิดว่าเขาให้พื้นที่คุณให้เวลาคุณ ได้ตัดสินใจ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันจะเป็นไปได้มันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันอยู่ที่คุณเลยสิ่งที่เขา คิดนะคะ เดี๋ยวมาจะขอขยาย คิดยังไงอีก10ไม้เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณน่ะทำงานหนักทำงานเยอะเขารู้นะว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของงานเขาอยากให้คุณพักผ่อนนะ สิ่งที่คนคนนี้คิด เขาอยากให้คุณพักอะหนึ่งดาบ บางคนเนี่ยอาจจะมีการพูดกันไปละ พูดกันไปแล้วอย่างชัดเจนแล้วว่าจะเอายังไงนะในความสัมพันธ์อาจจะมีการเปิดเผยอารมณ์ความคิดความรู้สึกกันไปแล้วนะมีหนึ่งดาบเหมือนมีการพูดคุยกันเนี่ย The Emperor อ่ะบางทีมันติดอารมณ์ ของคุณน่ะที่อาจจะแบบ ขี้น้อยหึงหวงหรือเปล่าช่วงนี้เหมือนที่แม่หมอดูพลังงานของคุณนะ อัศวินถือถ้วย คุณลังเลกับตัวตนของเขาที่บางครั้งก็ดูเหมือนรักบางครั้งก็ดูเหมือนไม่รักหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นปัญหาของคุณแล้วคนคนนี้รู้ได้แหละว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงแล้วเขาก็ จะเป็นยังไงก็คือแล้วแต่คุณเลย การที่จะอยู่ด้วยกัน แบบ เรียกว่าครอบครัวหรือพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ถ้าบางคนก่อนหน้าอาจจะมีการดูใจกันมานานหรือว่า มาหากันบ้างอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีระยะทางอะค่ะมันอาจจะ ดูไม่ได้มีปัญหาแต่พอเราคิดอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ที่ มีระยะก็คือต่างคนต่างอยู่ก็คือนานๆมาหากันทีอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะแต่พอมาอยู่ด้วยกันทุกวันตลอดเวลาแล้วอ่ะ มันก็จะมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างของเขาแล้วก็ของเราที่อาจจะ รู้สึกว่าเป็นปัญหาได้นะมีหลายคู่มากๆนะคะที่ ตอนคบกันแรกๆก็คือแบบ มาหากันบ้างใช่ไหมบางทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่พอแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วอะ รู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้จากตอนแรกที่รู้สึกดีมากความสัมพันธ์เหมือนจะไม่มีปัญหาแต่พอคิดว่าจะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปุ๊บ ไม่ผ่านในตอนที่จะปรับเปลี่ยนเข้าหากันหรือจูนเข้าหากันไม่ได้ นะคะด้วยความที่อีกคนหนึ่งอาจจะมีการยึดถือในตัวตนของตัวเอง หรือทั้งสองฝ่ายก็ได้ที่แบบ ยังยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเองนะคะก็คือ นิสัยของฉันเป็นอย่างเงี้ยเคยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ เธอรับได้หรือเปล่าล่ะฉันจะไม่เปลี่ยนตัวเองนะเพื่อเธออะไรแบบนี้เพื่อที่จะ ให้ใครมาชอบคือมันจะมีความยึดมั่นบางสิ่งบางอย่างอันเนี้ยถ้าคุณเป็นคนโสดคุณสามารถคิดได้นะว่าการที่คุณเป็น ตัวของตัวเองอะมันดีนะยึดมั่นในสิ่งที่คุณเป็นอะมันดีเพราะว่าคุณอยู่คนเดียวแต่พอเราเปลี่ยน ที่จะมาอยู่กันสองคนน่ะ คุณจะคิดอย่างนี้ไม่ได้แล้วอะมันต้องเปลี่ยนนะคะคุณก็ต้องลดความเป็นตัวเองลงครึ่งหนึ่งนะ คือถ้าหากว่าสิ่งไหนมันปรับเปลี่ยนได้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนมันต้องมีการยืดหยุ่นนะคะเราไม่สามารถไปยึดเอาการที่เราเคยอยู่คนเดียวอะมาใช้ในการอยู่ด้วยกันสองคนหรือชีวิตคู่ได้นะเนี่ย ตัวตนของเขาบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเคยมีการพูดคุยบอกเขาไปแล้ว เขาก็พยายามแล้วแหละคุณก็เห็นและมันเปลี่ยนไม่ได้อันนี้คุณก็ต้องยอมรับ แต่ก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นตัวตนของคุณ บางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะบอกคุณมาแล้วคุณก็พยายามเปลี่ยนแล้วแต่ว่า มันก็เปลี่ยนไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับคุณด้วยเหมือนกันถ้าอะไรที่เปลี่ยนได้ก็ดีนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยมันคือความยากของการใช้ชีวิตคู่นะคะที่หลายๆคู่ ไปกันไม่ได้ในช่วงเวลานี้มีการนิ่งจริงๆแต่ถามว่าคนคนนี้สุดท้ายแล้วนะคุณ เชื่อได้เถอะว่า เขาจะเปลี่ยนให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการเพราะว่าอะไร เพราะแม่หมอคิดว่าคุณนะคู่ควรพอที่จะได้รับในสิ่งดีๆนี้นะคะ เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอยู่ที่คุณเลยมันอยู่ที่ความคิดของคุณซะเป็นส่วนใหญ่นะคะคือการที่คุณเริ่มต้น สร้างความดีต่อใจของเขาอะมาตั้งแต่แรก แม่หมอถึงบอกว่าการที่คุณเป็นคนที่ให้คนอื่นก่อนหรือดีกับคนอื่นก่อน หรือคนในความสัมพันธ์ที่มีความรักมันไม่ได้สูญเปล่านะคะถ้าคนคนนั้นมีศักยภาพมากพอ ดีมากพอหรือคู่ควรกับคุณเนี่ย เขาจะทำให้คุณได้เขาจะต้องตอบแทนคุณอย่างแน่นอนในสิ่งที่คุณเคยทำให้เขาอะนะคะสิ่งไหนก็ตามที่คุณเคยหว่าน <laughs> ไปในใจของเขาเป็นอาจจะเป็นความดีการช่วยเหลือช่วยคิดนะช่วย ผ่อน ภาระทางกายทางใจให้กับเขาหลายๆอย่างคนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะ ไม่ตอบแทนใครหรือว่าเมินหรือว่าไม่ทำอะไร เพื่อคนอื่นนะเขาก็เป็นคนที่มี แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้โอเคเลยนะคะในเรื่องของความคิดของเขาที่มีต่อคุณน่ะสิ่งที่แม่หมอพูดมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช่ว่าเจาะจงเป็นความคิดของเขาซะทีเดียวเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่คุณเหมือนคนคนนี้ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือเขาแคร์คุณมากๆนะ เขาแคร์คุณเขาคิดแทนคุณคือเขา จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ คือมันจะมีคนบางคนที่ แสดงความรักออกไปด้วยการที่ทำในสิ่งที่คนรักต้องการ มันก็จะมี คนแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีคนอีกประเภทที่เป็นฝั่งตรงข้ามก็คือ จะแสดงให้เห็นความรักด้วยการ ทำอะไรให้เขาเห็นแบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้ถามว่าเขาต้องการอะไรแต่อีกคนนึงก็คือถามความต้องการของอีกฝ่ายแล้วก็ค่อยทำมันจะมีอยู่แบบนี้นะคะเนี่ยเช่นเดียวกันกับคนคนนี้คือคุณต้องการอะไรเขาจะทำให้คุณนะเขาจะพยายามทำให้คุณนะมันไม่ใช่ว่าเขาฝืนตัวเองหรือว่าอะไรนะที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ฝืนอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เนี่ยบางคนเนี่ยคุณ มีความรู้สึก ขุ่นข้องหมองใจอะไรกับเขานะคะ ในก่อนหน้าที่เขาอาจจะเคยแบบทำให้คุณรู้สึก สูญเสียคุณค่าในตัวเองไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบเป็นอารมณ์ที่ว่านอยอะนะนอยเขาอะและก็เป็นไปได้นะบางคนคุณอาจจะอยากให้เขาแบบ ได้รับรู้ความรู้สึกของคุณแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ เขาต้องทำ หรือพิสูจน์ให้คุณเห็นก็ได้และคนคนนี้คิดจะทำนะคะมีไพ่หนึ่งเหรียญเนาะ เป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะเดี๋ยวดูการ take action หรือทำของเขาจริงๆดีกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นบทสรุปสุดท้ายเนาะ ว้าวอัศวินถือเหรียญโอ้ แปดไม้ทำไมเป็น โอ้ The Wheel of Fortune นะคะเหมือนคุณกับคนคนนี้จะได้เริ่มต้นบทชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ King ถือดาบแล้วก็ Seven of Pentacles แล้วก็ The Magician เนี่ยแหละตอนนี้เขาทำอยู่นะ ให้คุณรู้ไว้นะคะว่าตอนนี้เขากำลังเริ่มทำโอ้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของหกไม้เท้านะคะบางคนนี่คนคนนี้คิดการไกลเขาไม่ได้คิดอะไรใกล้ๆเขาวางแผนไว้ถึงการ ใช้ชีวิตแต่งงานกับคุณเลย ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นนะคะแต่ เขาเป็นคิงถือดาบก็คือเขามีความ หนักแน่นมั่นคงกับคุณนะแล้วก็7เหรียญ เขาอาจจะกำลังรอในเรื่องของความพร้อมนะคะในการ เรื่องของการเงินด้วยนะเพราะว่าการที่จะใช้ชีวิตคู่หรือ ลงทุนในความสัมพันธ์อะไรเนี่ยมันก็ต้องมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวนะคะไม่มากก็น้อยเนาะ นอกจากใจแล้วมันก็ยังมีเงินด้วยไง <laughs> ความรู้สึกอะคือความรู้สึกอะคนคนนี้มีให้คุณอยู่แล้วคิงถือดาบ นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขาต้องไป พยายามทำงานทำเงิน ให้ได้ก่อนนะ แล้วสิ่งที่เขาฝันเขาคิดแต่มันถึงจะเป็นจริงแล้ววันนั้นแล้วคุณจะเห็น เหมือนคนคนนี้ ประมาณว่า เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นเองแหละว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากอีกต่อไปนะคะ ขอแค่คุณให้เวลาเขาสักหน่อย นะ สถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะกำลังเกิดขึ้นก็ได้นะบางคนเนี่ยคนคนนี้พยายามฝึกตัวเองเปลี่ยนตัวเอง พยายามหางานหาเงินสร้าง ตัวตนใหม่ ที่คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในเขา นะคะเนี่ย ถ้าหากว่าใครที่เป็นความสัมพันธ์แบบ long term นะคะ จะคิดว่าจะโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน แน่นอนว่าคนคนนี้ก็กำลังทำอยู่นะคะ รอแค่ความพร้อมในเรื่องของ ภายนอกเท่านั้นเองนะคะอ่ะก็ เป็นประมาณนี้เนาะให้กับคุณนะคะ ในคลิปนี้ random นี้นะคะ ธาตุราศีเป็นได้ทุกธาตุทุกราศีเหมือนที่แม่หมอบอก ถ้าสถานการณ์ของคุณตรง กับคลิปนี้นะก็เป็นไปได้สูง นะ 80%เลยที่ มันคือความจริงนะคะอ่ะก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ